สวัสดีครับลุงยามเล่าข่าว วันนี้จะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับอะไรนั้นไปติดตามกันครับ
เป็นที่รู้กันอยู่ตามสื่อต่างๆว่าหนุ่มกรรชัยสายมูเตลูตัวจริง ทีนี้เรามาขยายความกันว่าสายมูเตลูคืออะไร สายมูเตลูคือ การบูชาและความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังไปจนถึงพิธีกรรมต่างๆ ที่มีความหมายเชิงบวก สื่อถึงการเสริมดวงชะตาชีวิต ด้านต่างๆ ทั้งการเรียน การงาน การเงิน ความรัก ดึงดูดทรัพย์และโชคลาภ ไปจนถึงการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ลุงยามเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า พ่อคุณหนุ่มซึ่งก็คือคุณประกอบกำเนิดพลอย เป็นนักสะสมรุ่นเก่า ที่สะสมพระเครื่องชั้นดีมานานกว่า 50 ปี จึงมีวัตถุมงคลชั้นดีนับร้อยๆองค์ และหลังจากท่านเสียชีวิต วัตถุมงคลเหล่านั้นจึงตกแก่ทายาท โดยหนึ่งในจำนวนทายาทของคุณประกอบก็คือหนุ่มกรรชัย แน่นอนที่สุดหนุ่มกรรชัยจึงมีวัตถุมงคลชั้นดีอยู่ในครอบครองไว้หลายองค์ แต่ที่คุณหนุ่มชื่นชอบและแขวนไว้ที่คอตลอดคือ เหรียญหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรี คุณหนุ่มได้เปิดเผยว่าที่แขวนเหรียญหลวงพ่อทองสุขไว้ในคอมาตลอดเพราะเป็นเหรียญที่คุณพ่อให้มา เพราะคุณพ่อเป็นผู้ที่เคารพและศรัทธาหลวงพ่อทองสุขมาก อีกอย่างเหรียญหลวงพ่อทองสุขก็เป็นที่ยอมรับของนักสะสมพระเครื่องว่าเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีประเภทเหรียญ และองค์ที่คุณหนุ่มกรรชัยแขวนอยู่นั้นก็มีความสมบูรณ์มากอีกด้วย ทั้งนี้คุณหนุ่มกรรชัยก็ยังมีความสนิทสนมกับป๋องสุพรรณเซียนพระชื่อดังอีกด้วย ลุงยามเชื่อเหลือเกินว่าคุณหนุ่มกรรชัยไม่ได้มีดีแค่ความสามารถ ที่เชิญแม่น้ำหนึ่งมาออกรายการโหนกระแส ทั้งที่ก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งปฏิเสธทุกสื่อ ที่จะมาขอสัมภาษณ์โดยเธอให้เหตุผลว่าไม่ชอบออกสื่อ ชอบไลฟ์ขายของมากกว่า
คุณเชื่อหรือไม่ว่าเครื่องรางของขลังที่คุณหนุ่มได้บูชานั้น มีส่วนช่วยให้ทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ